เอาละครับผู้ฟังทุกท่านนะครับเรื่องแรกของเรารออยู่เป็นที่เรียบร้อยครับจากสายของคุณวุฒินะครับคุณวุฒินะฮะวันนี้จะมาพร้อมกับประสบการณ์ที่พี่ชายเนี่ยเล่าให้ฟังครับเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเกิดขึ้นที่บ้านในจังหวัดบุรีรัมย์ครับเรื่องนี้ผ่านมาได้ยี่สิบเจ็ดปีแล้วครับคุณวุฒิให้ชื่อเรื่องนี้ว่าเกือบไม่รอดครับเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นไงเรามาติดตามรับฟังเรื่องนี้พร้อมๆกันดีกว่าครับสวัสดีครับคุณวุฒิ
สวัสดีครับพี่เก่งครับ
วุฒิเรามาว่าถึงเรื่องนี้จากข้อมูลที่พี่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับเรื่องราวของพี่ชายคนนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่มันต่อจากเรื่องราวที่เราเคยได้ฟังกันหรือเปล่า
ครับ ครับ มันเป็นเรื่องเหตุการณ์เกิดก่อนหน้าที่ว่าพี่หุยเขาจะบวชครับ
อ๋อเป็นเหตุการณ์ก่อนหน้าที่พี่หุยเขาจะบวชนะนะครับ
ใช่ครับ
เรื่องวีรกรรมของพี่หุยเนี่ยเยอะมากคุณผู้ฟังอยากให้ไปลองหาฟังดูนะครับถ้าฟังยังไม่ปะติดปะต่อปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวฟังเรื่องนี้เสร็จเนี่ยไปฟังอีกสองเรื่องที่น้องวุฒิได้เล่าไปเนี่ยผมว่าน่าจะเข้าใจได้มากขึ้นแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าวุฒิเรามาว่าถึงเหตุการณ์ของพี่หุยกันดีกว่าครับเกือบไม่รอดที่ว่าเนี่ยให้เรื่องราวทั้งหมดเป็นไงครับวุฒิเชิญเลยครับ
ครับ ถ้าท่านผู้ชมผู้ฟังกับพี่เก่งได้ฟังเรื่องก่อนๆของผมผมจะรู้ว่าผมมีพี่ชายเป็นลูกพี่ลูกน้องกันอยู่คนหนึ่งชื่อว่าพี่หุยนะครับผม
อือฮึ
ครับผมพี่หุยแกก็จะมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งครับชื่อว่าพี่โอเล่
ครับ
ครับจำกันได้เนาะ
อือฮึ
ครับเรื่องราวเรื่องนี้มันเป็นเกิดกับพี่โอเล่ครับผมโดยตรงเลย
อืม
ครับผมต้องย้อนกลับไปก่อนคือเมื่อยี่สิบเจ็ดปีก่อนนะครับผมพี่หุยกับพี่โอเล่เขาก็จะสนิทกันเนาะ
ครับ
ปกติก็จะมาแวะเวียนมาเจอกันบ่อยๆทำไม่มาทุกวันก็จะมีสองวันมาทีหรืออะไรมาทีครับผม
อือฮึ
แต่ช่วงนั้นก็เหมือนคล้ายๆพี่โอเล่แกจะห่างไป
ครับ
จนประมาณได้สักอาทิตย์หนึ่งล่ะพี่โอเล่กับพี่หุยก็ได้มาเจอกัน
อือฮึ
ก็ได้ทักทายกันแต่ปกติพี่หุยก็ถามเออเอ็งหายไปไหนมาไม่ค่อยเจอหน้าเลยทีนี้
ครับ
พี่โอเล่เขาก็เลยบอกว่าช่วงนี้ที่เขาไม่ค่อยได้แวะมาหาพี่หุยเพราะว่าเขาติดธุระอยู่
อืม
เพราะว่าลูกพี่ลูกน้องของพี่โอเล่ครับชื่อว่าพี่สอง
ครับ
แกชอบพอกับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ต่างหมู่บ้านของแกครับผม
อืมอืมอืม
อืมแต่ด้วยความว่าผู้หญิงคนนี้ก็ค่อนข้างหน้าตาจะน่ารักอยู่
ครับ
และบังเอิญก็ผู้หญิงคนนี้ก็มีคนหมายปองอยู่ก็คือเป็นคล้ายๆขาใหญ่ของในหมู่บ้านนั้นแหละครับผม
อืม
แล้วบังเอิญว่าพี่สองอ่ะแกเป็นคนไม่ค่อยสู้คน
ครับ
แกก็เลยเหมือนต้องชวนพี่โอเล่ไปด้วยครับผม
อือฮึ
เหมือนคล้ายเป็นไม้กันหมาครับผม
อาๆ
อืมพี่หุยก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่พี่โอเล่เขาเลยบอกบอกว่าที่เขามาวันเนี้ยมาพี่หุยวันเนี้ยคือเขาอยากจะชวนพี่หุยไปงานแต่งของ ขอผมขอให้ชื่อพี่ผู้หญิงคนนี้ว่าชื่อพี่ฟ้าแล้วกันนะครับผม
ได้ครับผมอือฮึ
คือ เป็นงานแต่งงานของพี่สาวพี่ฟ้าครับผม
อือฮึ
และเจ้าสองก็ อยากให้พี่โอเล่พาไปด้วยพี่โอเล่ก็เลยอยากจะชวนพี่ฮุยไปเป็นเพื่อนด้วยครับผม
ครับ
พี่ฮุยก็โอเคตอบตกลง
อืม
พอไปงานแต่งก็ ช่วยงานช่วยอะไรเสร็จก็เหมือนมานั่งโต๊ะนั่งแบบที่เจ้าภาพเขาจัดให้ครับมานั่งโต๊ะมา รอกินข้าวกินอะไรครับผม
ครับ
แต่พี่โอเล่กับพี่ฮุยแกรู้สึกแปลกๆครับผม
อืม
แกรู้สึกมีสายตาอยู่ประมาณ สามสี่คู่ครับผม
อือฮึ
เหมือนคล้ายๆจะจ้องมองแกเหมือนเหมือนคล้ายๆสายตานี่จะมองแกแบบ
อืม
แปลกๆครับผม
ครับ
จนแก โดยเซนส์ของแกแกมองไปตามสายตานี่แกเห็นเป็น วัยรุ่นรุ่นเดียวกับพวกแกครับ
อืมอืม
อยู่ประมาณสี่คน
ครับ
มองมาทางพวกแกเหมือนแบบไม่ค่อยพอใจครับผม
อ๋อเขมรเจ้าถิ่นนะเขาเขมรนะเนาะคนต่างถิ่นมาอ่า
คอมเมนต์ครับผมคอมเมนต์ ครับแล้วสักพักไอ้ สี่คนเนี้ยก็มาขอนั่งโต๊ะเดียวกับพวกแก
ครับ
ด้วยความที่ว่า พี่หุยกับพี่โอเล่เขาก็ไม่ได้กลัวอะไรแต่เขาก็ไม่อยากจะมีเรื่องไม่อยากจะคือมันเป็นในงานนะครับถ้ามีเรื่องอะไรมาจะเสียหาย
อืม
แกก็เลยโอเคนั่งกัน
ครับ
ทั้งสี่คนนั้นพอนั่งเสร็จก็ไม่ได้พูดอะไรครับก็เอาแต่จ้องหน้าพี่โอเล่กับพี่ฮุย
อืม
แล้วสักพักทางเจ้าภาพก็เหมือนยกสำรับอาหารมาให้นะครับผม
ครับ
พี่โอเล่กับพี่ฮุยเขาไม่ได้คิดอะไรเขาก็นั่งกินไป
อืม
แต่ สังเกตคือไอ้พี่สองอ่ะ เหมือนจะกลัว
ครับ
ๆครับผม จนพี่ฮุยพี่โอเล่ก็มารู้ทีหลังว่าไอ้สี่คนนั้นน่ะมันมีไอ้หัวโจกคนหนึ่งที่เป็นหัวหน้าของสี่คนนั้นชื่อว่าไอ้เจ้าพี
อืม
ไอ้เจ้าพีนี่แหละคือเป็นคนที่ว่า ชอบน้องฟ้าอยู่
ครับ
ที่มาติดพันกับน้องฟ้าอยู่อะไรเงี้ยครับผม
เออ
แต่ตอนนั้นพี่โอเล่พี่ฮุยก็ไม่ได้คิดอะไรก็ กินข้าวกินปลาเสร็จก็กลับบ้านไปครับผม
อืมอืม
แต่พอผ่านมาอีกวันราวๆสักตอนบ่ายๆครับผม
ครับ
พี่ฮุยแกก็ ต้องตกใจครับแกทราบข่าวว่าพี่โอเล่ครับผม
อือฮึ
ต้องเข้าโรงพยาบาลครับพี่เก่ง
ฮะ
และต้องเข้าโรงพยาบาลห้องฉุกเฉินต้องผ่าตัดด่วนครับผม
เออเออเป็นอะไรเออเออ
เพราะว่า กระดูกมีกระดูกพบกระดูกไก่อยู่ในคอครับติดคออยู่ประมาณสามสี่ชิ้นน่ะ
เดี๋ยวกระดูกไก่เนี่ยมันก็ไม่ได้เล็กนะแล้วไปกินยังไงถึงไม่ติดคอได้ขนาดนั้นน่ะ
มัน คล้ายๆเป็นกระดูก กระดูกแบบกระดูกแบบทุกท่อนคอท่อนอะไรเนี่ยมันจะเป็นประมาณสักนิ้วก้อยอ่ะ
เออเออโอ้ก็ไม่เล็กนะใหญ่นะน่ะเออ
ครับ ใช่ครับ คือมันเป็นอะไรที่พี่ฮุยแกแปลกมาก
อืม อืม
แกแปลกใจมาก
อืม
ก็พอหลังจากผ่าตัด เอากระดูกอะไรเสร็จ
ครับ
พักฟื้นอะไรเสร็จก็เอา พี่โอเล่กลับมาบ้านนะครับผม
อืม
พี่หุยก็ไปเยี่ยมพี่โอเล่แกก็ บอกก็ไม่รู้ก็หลังจากกลับมาจากงานครับแกรู้สึกว่า เหมือนมีอะไรติดอยู่ในคอแกครับผม
ครับ
แกก็รู้สึกเจ็บ จนแกพอมาจับจับแกเห็นเป็นก้อนๆนะครับผม
อืม ๆ ๆ
แล้วแกรู้สึก เจ็บมากแล้วแกบอกพ่อกับแม่แกแล้วพ่อกับแม่แกพาไปหาหมอจนพาไปโรงพยาบาลครับผม
ครับ
หมอเขาเอ็กซเรย์เขาพบว่ามันเป็น
อืม
คล้ายๆกับกระดูกกับมันคาคอ
ครับ
ซึ่งมันแปลกใจมากเพราะว่า แกก็ไม่ได้กินอะไรเลย
ครับ
ก็แค่กินข้าวมาจากงาน
อืม
แล้วพี่หุยแกก็บอกว่าตอนที่นั่งกินข้าวด้วยกันน่ะ
ครับ
คือ มันมีแกงไก่ก็จริงอะมีต้มไก่ก็จริงแต่ ทั้งพี่หุยกับพี่โอเล่แทบไม่ได้แตะเลยนะครับซดแต่น้ำอะไรเงี้ยเอาไก่มากินก็เหมือนได้ฉีกกินแต่เนื้ออะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็ดูไก่มาติดคอพี่โอเล่ได้ไง
เออ
คือมันก็สร้างความสงสัยให้พี่หุยกับพี่โอเล่ครับ
ๆ ครับ
หลังจากพี่โอเล่ออกมาจากโรงพยาบาลได้ไม่นานครับผม
อืม
ทีนี้พี่หุยแกก็ได้ข่าวอีกว่าพี่โอเล่ต้องเข้าโรงพยาบาลอีกรอบครับ
อ้าว เออ
คราวนี้พี่โอเล่แกอ้วกออกมาเป็นเลือดครับพี่เก่ง
เออ อือฮึ
คือเลือด คือเลือดสดๆเลยครับอ้วกออกมาแล้วเป็น
ครับ
ตอนนั้นก็พ่อแม่พี่โอเล่แกก็ตกใจมากพาพี่โอเล่ไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ครับ
คือต้องบอกก่อนนะครับว่าโรงพยาบาลตัวอำเภอผมอะตอนกลางคืนอะมันไม่มันไม่มีหมอใหญ่อยู่ครับผม
อืม ๆ
พอไปถึงโรงพยาบาลสักพักเหมือนพี่โอเล่จะอาการดีขึ้น
ครับ
เขาก็ไม่ตรวจอะไรมากเขาบอกอาจจะเป็นแผลในกระเพาะอาหารหรืออะไรเงี้ยครับผม
อืม ๆ อา
ให้มาเช้าใหม่อีกที
ครับ
พอมาตอนเช้ามา เหมือนเอ็กซเรย์อะไรก็ไม่เจอครับผมไม่มีอะไรเลย
อืม อืม อืม
เขาให้พี่เล่กลับบ้าน
ครับ
แต่หลังจากนั้นพี่โอเล่เหมือนอาการจะแย่ลงครับ
อือฮึ
พี่หุยเขาก็ห่วงเพื่อนรักของเขามาก
ครับ
แล้ววันนั้นบังเอิญด้วยความโชคดีหรืออะไรก็ไม่รู้ครับผม
อืม
ลุงคนโตของผมกับพี่หุยแหละครับผม
ครับ
แกบังเอิญมาเยี่ยมย่าที่บ้านพอดีเลย
อืม
พอพี่หุยแกเห็นลุงลุงมาแกก็ดีใจแกรีบ ไปคุยกับลุงบอกว่าอาการของพี่โอเล่เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไง
อือฮึ
ลุงแกฟังสักพักแกบอก
ครับ
นี่มันอาการเหมือนคนโดนของนะ
อืม
ลุงแกเลยบอกว่าให้พี่หุยพาแกไปหาพี่โอเล่หน่อย
ครับ
พอไปถึงคือเห็นสภาพพี่โอเล่มันก็แย่นะครับผม
อืม
ลุงแกบอกโอ้มันโดนหนักเนี่ยเขากะทำเอาถึงชีวิตเลยอะไรเงี้ยครับผม
อือ ๆ ๆ ๆ
แกเลยบอกว่าถ้ามันรอดคืนมันอยู่ที่บุญกรรมของมันนะ
ครับ
ถ้ามันผ่านคืนนี้ไปได้มันก็รอด
อืม
แต่ถ้ามันผ่านคืนนี้ไม่ได้ก็คือมันก็หมดบุญ
อืม
แล้วลุงผมบอกว่าเออเขาจะจะช่วยได้เท่าที่เขาช่วยแล้วเขาก็สั่ง
ครับ
ให้พี่ฮุยกับพ่อแม่พี่โอเล่ครับผม
อืม
หาเชือกมามัดมือมัดเท้าแล้วก็มัดแบบรอบตัวพี่โอเล่เลยครับผม
อืม ๆ
คือเหมือนว่าอยากให้พี่โอเล่ดิ้นหลุดได้ครับ
ครับ
แล้วสั่งบอกทุกคนว่าคืนนี้ห้ามทุกคนออกจากบริเวณบ้านเด็ดขาด
อือฮึ
แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะให้จับตัวพี่โอเล่ไว้อย่าให้พี่โอเล่ออกไปจากบ้านได้
เออ ๆๆครับครับ
ถ้าไม่อยากให้พี่โอเล่ตายนะเขาพูดอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ตกกลางคืนครับพอตอนดึกๆสมัยเมื่อเกือบสามสิบปีก่อนครับ
อืม
บ้านนอกเรามันก็สามสี่ทุ่มมันก็มืดแล้วมันก็ดึกมากนะครับผม
อือฮึ อืม
สักพักอยู่ๆก็ได้ยินเสียง
ครับ
หมามันหอนขึ้นมาครับ
อืม
หอนแบบทั่วหมู่บ้านเลยครับ
ครับ
สักพักครับพี่เก่ง
อือฮึ
คือบ้านนอกครับหลังคาบ้านจะเป็นสังกะสีใช่ไหมครับผม
อา ใช่
สักพักก็ได้ยินเสียงครับ
เสียงแบบ
ปัง
อืม
ปัง
เออ
ปัง
เออ
ปัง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 
อ๋อ เหรอ เหมือนมีคนเอาหินเอาอะไรมาปาแบบกระหน่ำ
ใช่ครับเหมือนมีคนเอาอะไรมาปาหลังคาครับผม
เออ ๆ ครับ
แต่ทุกคนได้ยินก็กลัวแล้วแต่ไม่มีใครกล้าทักขึ้นเพราะว่า
เออ
ลุงแกกำชับไว้ถ้าได้ยินอะไรผิดปกติก็ห้ามทุกคนทักห้ามอะไรขึ้นมา
อืม
แต่พอหลังจากที่ได้ยินเสียงปั้งปั้งครับผม
ครับ ครับ
พี่โอเล่เขาก็เริ่มร้องครับ
อือฮึ
เริ่มร้องแบบโอดโอยแล้วเริ่มดิ้นพยายามดิ้นเหมือนว่าแกทั้งทั้งที่ว่าตัวแกมีแต่เชือกมัดไว้นะครับผม
ครับ
แต่เหมือนแกมีเอาแรงมาจากไหนไม่รู้แกพยายามดิ้นดิ้นจนว่าเชือกเชือกแทบจะมัดแกไม่อยู่ครับผม
อืม
ลุงเขารีบสั่งบอกว่าให้พ่อแม่พี่โอเล่แล้วก็ให้พี่หุยช่วยกัน
ครับ
จับตัวพี่โอเล่ไว้ครับผม
อืม ๆ
แล้วสักพักก็ได้ยินเสียงเหมือนใครเดินรอบบ้านก็ไม่รู้ครับเหมือนมีคนเดินรอบบ้านครับ
อืม ๆ ครับ
ตึบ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 แล้วก็มีเสียงหมาหอนคือหมาเหมือนจะมาหอนเฉพาะรอบบริเวณบ้านของพี่โอเล่ครับผม
เออ
แต่ลุงของผมก็ไม่ได้อะไรนะครับเขายังนั่งนิ่งเหมือนแกหลับตาบริกรรมคาถาอะไรสักอย่างครับแล้วก็แกก็มีขันน้ำแล้วเหมือนแกคล้ายแกทำน้ำมนต์ไว้ครับ
ครับ อืม อือฮึ
พอหลังจากแกลืมตาขึ้นมาครับผม
ครับ
แกก็ลุกออกไปนอกบ้านครับผม
อะฮะ
แล้วแกก็เอาน้ำมนต์ไปสาดอยู่หน้ารั้วบ้านนะครับผม
อืม
สักพักก็พอหลังจากแกสาดน้ำมนต์ครับผม
ครับ
มันก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนแบบโหยหวนแบบกรีดร้องนะครับผม
อือฮึ
แบบกรีดร้องแบบแบบเจ็บปวดปวดแสบปวดร้องครับผมแบบมันร้องแบบดังมากครับผม
ครับ
แต่เหมือนก็มันเหมือนไม่จบครับผม
มันยังไม่จบอีกเออเออ
สักพักแก แกก็ล้วงไปในย่าม
อืม
แล้วสิ่งที่พี่หุยเห็นคือที่แกเอาออกมาครับผม
ครับ
ตอนแรกแก คิดว่าเป็นแส้ครับ แต่จริงๆมันไม่ใช่มันเป็นหางปลากระเบนตัวใหญ่ที่มันยาวๆครับพี่เก่ง
อืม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 
แล้วเหมือนคล้ายๆลุงอ่ะแกเอาหางปลากระเบนนั่นแหละฟาดบริเวณหน้าบ้านเหมือนแกไล่กำลังไล่ตีอะไรสักอย่างครับผม
ครับ
แล้วพี่หุยสังเกตทุกครั้งที่ลุงแกฟาดครับผม
อืม
แกจะได้ยินเสียงร้องแบบโหยหวนด้วยความเจ็บปวดครับร้องแบบโอ๊ยอะไรเงี้ยครับผม
จริงเหรอ
พร้อมกับเสียงก็หมาหอนครับใช่ครับ
โอ้โหเออเออ
แล้วลุงแกก็พูดว่ามึงรีบไปมึงรีบไป
ครับ
บอกว่ามึงมาทางไหนให้ไปทางนั้นเลยนะใครส่งมึงมาให้มึงรีบกลับไปอะไรเงี้ยครับผม
ครับ
เหมือนลุงแก ไล่ตีสักพักแล้วแกก็เดินขึ้นบ้านมาครับผม
อืมอืม อืม
คือตอนนั้น พี่หุยแกสังเกตลุงผมก็เหงื่อแกก็ออกเยอะเหมือนแกคล้ายแกก็เหนื่อยครับผม
ครับ
ลุงพี่หุยก็ถามลุงเป็นไงมั่งจบยัง
อืม
บอกยังยังไม่จบมันยังไม่ยอม
ยังไม่ยอมอีกเหรอโดนขนาดเนี้ยโอ้ยนี่เฮี้ยนเว้ยเออ
ใช่ครับ ครับ
ครับ
สุดนี้ลุงผมก็บอกว่าให้ทุกคน ตั้งสติให้ดีแล้วก็คอยดูพี่โอเล่ไว้
อืม อืม
ทีนี้แกก็ เดินลงไปข้างหลังบ้านอีกครั้งแล้วแก เอา ด้ายสายสิญจน์ในย่ามของแกมา
ครับ
แกพันรอบ บริเวณรั้วบ้านครับผมแล้วก็ขึ้นมาใหม่แล้วแกก็มานั่งปฏิกรรมคาถาครับผม
อืม
คราวนี้พอ กลางดึกตอนนั้น ถ้าเดาไม่ผิดก็พี่คุยกันบอกแล้วเราสักเที่ยงคืนตีหนึ่งครับ
ครับ
คราวนี้ได้ยินเสียงหมาหอนมาอีกแล้ว
อ๋อ
แล้วเสียงเดินก็กลับมาครับผม
ครับ
ปัง ปัง
เออ
ปัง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 
อะฮะอะฮะ
ครับผม คือคราวนี้ทุกคนได้ยินก็ตกใจนะครับ
อืม
แล้วสักพักก็ได้ยินเหมือนเดิมว่า เสียงเหมือนคนเดินรอบบ้านแต่ครั้งนี้พี่หุยเขาบอกว่าเสียงมันหนักกว่าเดิมครับ
อือหือไอ้คำว่าเสียงหนักกว่าเดิมคือเป็นเสียงฝีเท้าเป็นเหมือนคนคนเดียวเดินหรือคราวนี้หลายกลุ่ม
เดินเหมือนว่า คน คน มันเหมือนคนคนเดียวครับแต่เหมือนตัวมันใหญ่กว่าเดิมครับ
อ๋อเหรอเออเออเออ
มันเดินแบบคือการ พี่หุยเขาบอกว่าการย่ำแต่ละทีเหมือนคล้ายๆบ้านมันสะเทือนเลยครับผม
ครับครับ
มันเหมือนสั่นเลยหลังคาสังกะสีเนาะมันก็สั่นมันจะได้ยินเสียง
อ๋อ
พี่หุยเขาตกใจแล้วถามลุงมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ลุงก็เลยพูดว่าถ้าเองอยากรู้เองก็ลองดูเองสิ
ครับ
พี่หุยเขาก็ คือบ้านสมัยก่อนเป็นบ้านไม้นะมันจะมี มัน จะมีรูไม้รูอะไรครับผม
เออเออดูตามฝาอ่า
แกก็แนบ ตาดูตามฝาพอแกแนบสายตาไปแค่นั้นแหละครับผม
ครับ อืม ครับ
ขนแกลุกทั้งตัวเลยครับผม
ทำไมแกเห็นอะไร
คือสิ่งที่แกเห็นครับผม
เออ
แกบอกว่ามันเป็นอสุรกายครับ ตัวมันใหญ่กว่าคนปกติประมาณสามสี่เมตรได้ครับผมแล้วตามันแดงก่ำเลย
เฮ้ย เยอะ อ๋อเหรอ
แล้วปากมันมีแต่เขี้ยวครับผมแล้วมัน เดินรอบบริเวณบ้านนะครับและการเดินของมันแต่ละทีเนี่ย มันสะเทือนหมดนะครับผม
อื
แต่แกแปลกใจนะครับผม
ม ๆ ๆ ๆ ครับ
คือว่ามันมันเป็นอะไรที่แปลกมากเพราะว่าบ้านหมู่บ้านแถวบ้านผมแต่ก่อนอ่ะ บ้านเขาค่อนข้างจะปลูกติดติดกันนะครับผม
อืม
แต่บ้านอื่นแบบเงียบมากเลยครับ
เหมือน
เหมือนไม่มีใครได้ยิน
เหมือนไม่ได้รับรู้อะไรทั้งสิ้นว่าเกิดอะไรขึ้นกับบ้านข้าง
ใช่ครับผม
ๆ เออ
อืม ลุงก็ ทีนี้พี่หุยเขาเห็นไงเขากลัวก็ถามว่าลุงทำไงดีเขาบอก
ครับ อืม ๆ
มัน คืองานเนี้ยมันไม่จบง่ายๆมันต้องมีใคร
ครับ
ถ้าไม่ฝ่ายเขาก็ฝ่ายเราฝ่ายหนึ่งอ่ะ
อืมอืม
ต้องจบชีวิตกันไปข้างหนึ่ง
โอ้
ทีนี้ลุงแกก็ล้วงของในย่ามมาครับผม
ครับ
สิ่งที่หุยเห็นก็เหมือนคล้ายๆหุ่นฟางครับผม
อือฮึ
แล้วเห็นลุงเหมือนลุงแกตั้งปริกรรมคาถาอยู่ครับ
ครับ
แล้วแกก็โยนหุ่นฟางนี้ออกไปจากตัวบ้าน
อะฮะ
แล้วสิ่งที่พี่หุยเห็นครับผม
ครับ
คือต้องบอกพี่เก่งกับผู้ฟังไว้ก่อนคือเรื่องนี้ผมรับฟังมาอีกทีนะฮะ
อา ๆ เข้าใจ เข้าใจครับ อืม
สิ่งที่พี่หุยเห็นคือหุ่นฟางตัวนั้นค่อยๆขยายร่างสูงใหญ่ตัวเท่ากับไอ้ผู้อสูรกายตัวที่พี่หุยเห็นครับผม
อืม
แล้ว
อือ ๆ ๆ ๆ
หุ่นตัวเนี้ยก็เข้าไป
ไป
ต่อสู้กันกับอสูรกายตัวนั้นครับผม
เหมือนที่เราเห็นในหนังอะนะ ที่เหมือนกับผีกับควายธนูสู้กันแบบนั้นอะนะ
ใช่ครับผม ใช่ครับแล้วการต่อสู้กันคือว่าลมมันพัดแรงมากตอนนั้นสิ่งที่พี่หุยได้ยินคือแบบ
เออ ครับ
ลมมาจากไหนก็ไม่รู้พัดวื้อวื้อสังกะสีก็หลังคาสังกะสีมันพอลมมันปะทะมันก็ดังปุ๊บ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 เหมือนสังกะสีจะหลุดอะครับผม
เออ ๆ ๆ ๆ
คือตอนนั้นแบบ พี่หุยก็แทบคือเขากั้นหายใจเลยเขาเขาไม่กล้าหายใจแรงเลยเขามัวแต่มองการต่อสู้นั้นครับผม
ครับ
ทั้งสอง อสูรกายสองตนก็เข้าลมรันฟันตูกันครับ
อืม
แล้วสักพักเหมือนคล้ายๆว่า ทาง หุ่นพยนต์ของลุงผมเขาจะเหนือกว่าครับ
ครับ
หุ่นพยนต์ตัวนั้นก็จับ ร่างอสูรกายตัวนั้นแล้วจับหัวมันแล้วก็ดึงกระชากจนหัวมันขาดครับผม
โอ้โฮ
แล้วหุ่นพยนต์ของลุงผมเขาก็เขวี้ยงหัวนั้นออกไปครับผม
เออ ครับ
ส่วนไอ้ร่างของอสูรกายตัวนั้นก็ค่อยแบบ กลายเป็นหมอกควันสีดำครับค่อยเลือนหายไป
อะฮะ ๆ
พอหลังจาก อสูรกายตัวนั้นโหงพายตัวนั้น หายไปครับผมทีนี้ลุงผมก็เดินมาทางที่
ครับ
พี่โอเล่ครับ
อืม
แล้วแกก็ล้วง หาของในย่ามของแกครับผม
ครับ
แล้วสิ่งที่แกล้วงออกมาคือพี่หุยก็เห็นครับมันเป็น เขาเรียกอะไรครับพี่เก่งชานหมากหรือเปล่าครับ
พี่
ที่ว่าเหมือนหมากที่เราเรากินไปแล้วที่คนเฒ่าคนแก่เขากินไปแล้วเขาเคี้ยวไปแล้วแล้วก็คายทิ้งอะครับผม
อ่า อ่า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 
ครับ
ครับ
แล้วก็ลุงเขาบอกว่าให้ พี่หุยไปตักน้ำมาขันหนึ่งพี่หุยก็รีบไปตักน้ำมาขันหนึ่งแล้วลุงเขา
อืมอืม
เขาก็ท่องคาถาครับผมบริกรรมคาถาสักพักแล้วก็เอา
ครับ
ไอ้ชานหมากนั้นนะครับ
อืม
มาคนคนในน้ำมนต์ครับผม
อืมฮึ
แล้วก็ให้พี่โอเล่ บอกให้พี่โอเล่กิน พี่หุยก็รีบเอาน้ำนั้นไปให้พี่โอเล่กิน
ครับ
พอพี่โอเล่กินได้สักพักครับผมเขาก็เหมือนแบบ
อืม
อ้วกออกมาหมดทุกอย่างครับผม
เหรอไอ้ที่อ้วกออกมาหมดทุกอย่างเนี่ยใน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 กองอ้วกนั้นนะมันมีอะไรบ้างอะครับพี่หุยได้เล่าให้ฟังป่ะ
มันมีทั้งผมทั้งหนองทั้งหนอนครับผม
เอ้ยจริงดิเออ
ใช่ครับมันคือมันเหม็นมันเน่ามากตอนนั้นอ่ะ
ครับ ครับ
คือแกเหมือนแกอ้วกแบบ เขาเรียกอะไรนะพี่เก่งอ้วกแบบอ้วกจนแทบหมดไส้หมดพุงครับผม
โอ้ลึกอ้วกจนออกมาเหลือแต่แบบน้ำกระเพาะเขียวๆออกมานะเอยเออ
ใช่ครับผม พอหลังจากนั้นก็บอกว่าอืม ยังไงก็ต้องรอให้จนชะ คือลุงจะบอกว่าต้องรอให้จนไก่ขันจนฟ้าสางอ่ะ
ครับ
ถึงว่าจะถึงว่ามันจะรอดถึงว่าจะปลอดภัย
เออ
แต่หลังจากนั้นก็ยังก็ไม่มีเหตุอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ปกติ
ครับ
อืม
โอ้โอ้
ทีนี้ลุงเขาเลยพูดว่าเออพอเช้าขึ้นมาก็ พี่เล่เหมือนก็เริ่มมีสติขึ้นมาเนี่ยลุงเขาบอกว่าเออ
ครับ
ตอนนี้ก็น่าจะโอเคคือว่าเหมือนรอดแล้วแหละลุงท่านก็
อืมอืม
ให้ของ อะไรสักอย่างหนึ่งนะคือพี่หุยเขามองไม่ไม่ชัด
อืม
ให้พี่เล่เก็บไว้แล้วบอกว่าจะให้ของนี้ห่างตัว
ครับ
ครับผม แล้วหลังจากนั้นก็ ลุงเขาก็ขอตัวกลับบ้านไปพี่พี่หุยก็พาลุงไปส่งพี่หุยก็ถามลุงผมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เออ เออลุงว่าอย่างไร
คือ บอกว่ามันโดนของ
อ๋อ
ก็เหมือนว่าโดน สิ่งที่มันโดนเป็น ยาสั่งผีตายโหง
ยาสั่งผีตายโหงอืมอืมอืมครับ
คือ คือยาสั่งตัวเนี้ยครับผมทำจากกระดูกผีตายโหงนะครับผม
อ่าฮะ ครับ
คือเหมือนคล้ายๆกระดูกผีตายโหงมาแล้วป่น
เออ
กระดูกให้มันละเอียดนะครับผม
เออ
แล้วก็ บ้าด้วยปริกรรมคาถา
ครับ
คุณไสยมนต์ดำ
อืม
คือถ้าถ้าสมัยนั้นก็จะเป็น แถวบ้านก็เรียกว่า มนต์เขมรนะครับผม
ครับอืม
อืม
อ่าฮะเรียกว่ามนต์เขมรแล้ว
ครับผม
รู้ไหมครับว่าใครเป็นคนทำหรือว่าพุ่งเป้าเลยนึกขึ้นได้ไอ้ต้องเป็นไอ้สี่คนที่เราเห็นวันงานที่บ้านพี่ฟ้าแน่
คือ ก็หลังจากนั้นไม่นานครับผม
ๆเออ
ประมาณสักได้ประมาณเดือนกว่าๆ
ครับ
พี่หุยกับพี่โอเล่ พอพี่โอเล่ก็หายเป็นปกติแล้วครับผม
อืม อือหือ
พี่หุยกับพี่โอเล่ก็ได้ข่าวว่า ไอ้เจ้าพีอะครับผม
ครับ
โดนคู่อริ ฟันเสียชีวิตอะคือฆ่าตาย
อ๋อ
แต่ก่อนหน้าเนี้ย ไอ้เจ้าพวก ลูกน้องของไอ้เจ้าพีอ่ะ
ครับ
บอกว่าไอ้ เจ้าพีมีอาการแปลกๆเหมือนคล้ายๆคลุ้มคลั่ง
อืม
ครับผม
ครับ
มันคล้ายๆเสียสติเหมือน เห็น มันบอกว่ามีผี มาคอยอยู่รอบตัวมันอะไรเงี้ยครับผม
อืมอืมอืม
แล้ววันนั้นคือว่าวันที่ก่อนที่มันจะเสียชีวิตอ่ะมันไป ไอ้เจ้าสี่คนเนี้ยไปเที่ยวงาน กี่หมู่บ้านหนึ่ง
ครับ
แต่คือไปหมู่บ้านเนี้ยไอ้เจ้าสี่คนนี้มันไม่กล้าซ่านะครับผมเพราะเพราะรู้ว่าเจ้าถิ่น
เออเออ
ที่เนี่ย เขาแรง
ครับ
พวกมันก็ไม่กล้าซ่า
เออ
แต่มันก็วันนั้นก็ไม่รู้เกิดเหตุอะไรขึ้นอยู่ๆไอ้เจ้าพีมันก็เกิด เหมือนไปกินดีเสือดีอะไรขึ้นมาไม่รู้ครับผม
เออเออ
มันก็พุ่งตรงไปหาเรื่องไอ้เจ้าถิ่นเขาเลยอ่ะ
ฮัลโหล เออฮะเออฮะ
ครับทีนี้เจ้าถิ่นเขาก็ จัดการมันซะครับผม
ครับอือฮึ
พอหลังจากเจ้าพีเสียได้ไม่นานครับผม
อืม
พ่อของเจ้าพีครับก็เป็นบ้าไปเลยครับเสียสติไปเลย
โอ้โฮ ครับ
จนพี่โอเล่กับพี่ฮุยมารู้ภายหลังว่า พ่อเจ้าพีอ่ะเขาเป็นคล้ายๆหมอผีมนต์ดำมาทางนี้เออหมอผี
อืม
คือเหมือนเขาเรียนวิชามาทางสายเขมรครับผม
ครับ
แล้วเหมือนเขา ก็คือ หมู่บ้านผมสมัยก่อนคือถ้าพ่อเขาเรียนสายทางเนี้ยเขาก็จะหาคนสืบทอดใช่ไหมครับถ้าไม่ลูกชายก็เป็นหลานมั่งอะไรเงี้ย
อืม อา อาใช่ๆๆ
อืม แต่มันมีเหตุการณ์ กว่านั้นอีกครับพี่เก่ง
คือยังไงครับไอ้เหตุการณ์ที่มากกว่านั้นน่ะครับคุณ
พอหลังจากเอ่อพ่อของไอ้เจ้าพีเสียไอ้เสียสติครับผม
ครับ
ไอ้สองครับลูกพี่ลูกน้องของพี่โอเล่ครับ
เออ อืม
ก็เกิดประสบอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ล้มครับผมจนทำให้แกเจ็บหนักเลย
อืม อืม
แล้วพี่สองเขามาสารภาพพี่โอเล่พี่หุยว่า
ครับ
ตอนที่แกก็ขี่รถอยู่ดีๆครับผม
อืมอืม
หรืออยู่แกเห็นเหมือนเป็น อสูรกายตัวใหญ่มายืนขวางหน้าแกครับผม
อ๋อเหรอ อะฮะ
ครับจนทำให้แกแบบต้องหักหลบแล้วประสบอุบัติเหตุครับผม
เออๆ ครับอือฮึๆ
แล้ว จะบอกว่า สาเหตุที่เจ้าพีมาทำของใส่พี่โอเล่อะ
ครับ
ส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะแกด้วย
อืมนะครับ
คือว่า แกไปจีบพี่ฟ้าและไอ้เจ้าพีอ่ะมันก็คือชอบพี่ฟ้า
ครับ อืม
แต่ด้วยความที่ว่าไอ้พี่สองอ่ะ
ครับ
มันเป็นคนไม่สู้คน
อืม
มันก็ไม่กล้าบอก คือไอ้เจ้าพีอ่ะเคยมาถามเจ้าสองตรงๆว่าไอ้เจ้าพีมาจีบพี่ฟ้าใช่ไหม
ครับ เออ
แต่เจ้าพีบอกว่าไม่ใช่มันไม่ได้มาจีบ มันแค่พาญาติมันมาจีบ
อืมๆๆ อืม
ก็คือพี่โอเล่
ครับ
คือมันโยนให้พี่โอเล่ครับผม
อ๋อ
และก่อนหน้านี้
อะฮะ
ลุงผมก็เคยพูดบอกพี่หุยว่า
ครับ
ของที่เขาทำเขาแก้มันส่งกลับไปคนทำ
อืม
ถ้าใครร่วมผูกกรรมกันมามันจะต้องโดนกันทุกคนอะไรเงี้ยครับผม
ครับ
เหมือนคล้ายๆว่าพี่สองก็เหมือนเป็นคนผูกกรรม
อ๋อ
กับเรื่องนี้ด้วย
อืม อ่ามันก็เป็นห่วงโซ่กันนะเนาะมันก็เริ่มต้นมาทั้งพี่สองพี่พีนะฮะพี่โอเล่
ใช่ครับผม ครับ
นะครับแล้วก็กลายเป็นว่าเหมือนกับโอ้โห แค่จีบเองอะทำไมต้องทำขนาดนั้นวะ
คือ
อืม
ต้องพูดตามตรงบางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมคนเราไม่รู้ คือเพิ่งเจอหน้ากันแต่คิดจะฆ่ากันได้เลย
เออใช่
สมัยนี้มันก็มีนะพี่เก่ง
ก็มันมันก็มีอะแต่ด้วยความที่แบบว่าอารมณ์แบบอ่ะสมัยก่อนอะหมู่บ้านอ่ะต่างถิ่นไปมันคอมเมนต์กันอยู่แล้วคนบ้านเหนือคนบ้านใต้คนบ้านนี้ไม่ไม่ไม่ถูกกัน
ใช่ครับ อ่ะ
นะฮะซึ่งก็
พี่เก่งพูดง่ายเหมือนเราสมัยเนี้ยไม่พอใจก็มีตีรันฟันแทงกันฆ่ากันเลยใช่ไหมครับ
อืม อืม อ่ะใช่ นะฮะ
แต่คนสมัยก่อน เขาจะทำร้ายร่างกายกันประหัตประหารกันด้วยไสยเวทมนต์ดำครับผม
อืมอืม
ที่เขาทำอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหมครับพี่เก่ง เพราะมันไม่สามารถเอาผิดทางกฎหมายได้ครับผม
เพราะ ก็ใช่ไงนะฮะมันก็เลยกลายเป็นว่านั่นก็ทุกทั้งทั้งหมดทั้งมวลที่มันเกิดขึ้นจากเหตุการณ์นะฮะมันก็น่าจะเป็นแกงไก่ถ้วยนั่นแหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่เขามีการสั่งใส่ยาสั่งไว้
คือ ใช่ครับเหมือน จริงๆอ่ะเขาไม่ได้ตั้งใจทำพี่โอเล่คนเดียวครับผมเหมือนเขาใส่สองคนคือพี่ฮุยกับพี่โอเล่แหละ
อืม
แต่ด้วยความที่พี่ฮุยอ่ะ ก็เขาก็ลุงลุงผมเขาก็เป็นคนมีวิชาแล้วก็ปู่ปู่ของพี่ฮุยเขาก็คนมีวิชาแล้วพี่ฮุยเขาก็จะพกของพวกนี้ด้วยเขามีเบี้ยแก้ครับผมเขาถึงรอด
อืม อ๋อ
แต่ต้องบอกว่า คนสมัยนั้นๆนะครับผม
ครับ
เด็กวัยรุ่นพอเริ่มสิบสองสิบสามนี่เริ่มเรียนคาถาเริ่มเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่เก่ง
อืมอืม
มันไม่ใช่เรื่องได้ดูโอเวอร์เกินไปนะ
อ่าใช่ใช่ยิ่งยิ่งอ่าในในในถิ่นฐานนะตรงนั้นนะเนาะมันก็อยู่ใกล้กับอ่าเราก็มองว่าบุรีรัมย์สุรินทร์เนี่ยมันใกล้เขมรอ่ะนะครับแล้วมันก็มีความรู้สึกว่าไอ้เรื่องแบบนี้มันก็ข้ามกันไปข้ามกันมาเรียนกันไปเรียนกันมาสายนู้นบ้างสายนี้บ้างถ้าคนศึกษาคนที่สนใจก็จะก็ก็ก็จะลงลึกไปในรายละเอียดต่างๆของของแต่ละอย่างที่อยากรู้
อ่าใช่ ครับ
มันไม่ได้มีโซเชียลเหมือนสมัยนี้ไม่ได้มีร้านเกมไม่ได้มีอะไรอะเนาะนะครับ เออเออเข้าใจเข้าใจอารมณ์เลยนะครับอ่านั่นคือเรื่องราว
แล้วแล้วลุงผมเขาเคยบอกไปครับ
อ่า
บอกกับพี่ฮุยก็เขาเคยบอกกับพี่ฮุยบอกกับผมแล้วว่า
ครับ
จริงๆอ่ะ
อืม
พวกไสยเวทพวกเวทมนต์เนี่ย
ครับ
ตำรับตำราทุกอย่างมันมาจากครูคนเดียวกันครับผม
อืมอืม
แต่มันจะเป็นแยกเป็นใสขาวใสดำ
อืม
อาธรรมหรือธรรมะเนี่ยมันอยู่ที่คนนำไปใช้มากกว่าครับผม
ครับ อ่าถูกต้องใช่นะฮะอย่างที่บอกนะครับว่าอยู่ที่เรียนไปเพื่ออะไร
ครับ
เรียนไว้เพื่อทำร้ายเรียนไว้เพื่อช่วย หรือเรียนไว้เพื่อป้องกันตัว
ครับเหมือนคล้าย
นะครับ
ถ้าเรียนเหมือนเราเราเราเรียนไปเพื่อช่วยเงี้ยมันเหมือนคล้ายๆจะยากเพราะมันต้องถือนั่นถือนี่เยอะครับ
อืม อืม
แต่ถ้าเรียนเหมือนเพื่อเอาไปทำร้ายคนเนี่ยมันมันไม่ต้องถืออะไรมากอะไรเงี้ยครับ
อ่าใช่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 นะโอเคครับผมนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลประมาณหนึ่งวุฒิลืมถามหลายทีแล้วเลยนะครับปัจจุบันพี่ฮุยยังยังยังมีชีวิตอยู่ใช่ปะ
อืม ครับ ครับ อยู่ครับอยู่ครับ <laughs> ทุกวันนี้เขา
เออแล้วเป็นยังไงบ้างช่วงนี้
เขาไม่ทราบแล้วเขาเป็นพ่อคนแล้วเขาก็ทั้งพี่อุยพี่โอเล่ก็ยังไปมาหาสู่กันประจำแล้วผมก็ยังได้คุยกับแกประจำแต่
ครับ
สมัยเดี๋ยวนี้แกก็ไม่ทราบเท่าเท่าไหร่แล้วเพราะว่าเป็นแกมีครอบครัวแล้วก็เป็นพ่อคนแล้วเหมือนครับ
อ่าก็ลดลดลดทอนความความหัวร้อนลงไปนะฮะ
อืม ครับ
โอเคได้เลยได้เลยวุฒิขอบพระคุณมากสำหรับเรื่องราวเรื่องนี้